มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่แตงโม บอกกลางรายการ เตือนแอนนาให้อยู่นิ่งๆ ถ้าไม่อยากมีเรื่องค่ะ จากกรณีเรื่องราวข่าวเศร้าของวงการบันเทิงกับการจากไปของนางสาวนิดาพัชรวีรพงศ์หรือว่าแตงโมนิดานะคะ หลังเกิดเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนเจ้าหน้าที่จะค้นพบนะคะ เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ต่อมาค่ะทางด้านอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์หรือว่ากระติกผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมนะคะ ได้ออกมาแถลงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สภ.เมืองนนทบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ แต่ไม่ได้ทำให้สังคมคลายปมสงสัยเกี่ยวกับสาเหตุที่แท้จริง ล่าสุดค่ะ สี่ มีนาคม สองห้าหกห้า ในรายการโหนกระแส ดำเนินรายการโดยคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ได้มีการเชิญคุณแม่ของดาราสาวแตงโมนิดาออกมาเปิดใจ และตอบคำถามนะคะ ซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณแม่ได้ตั้งคำถามถึงแอนนาและฮิปโป กลุ่มเพื่อนของแตงโม ว่าออกมาพูดกับสื่อในฐานะอะไร ทำไมไม่มาขออนุญาตคุณแม่ก่อน และยังเตือนแอนนาว่าให้อยู่นิ่งๆ ถ้าไม่อยากมีเรื่องกับแม่ ให้มาคุยกับแม่ก่อน ทำให้ในโลกออนไลน์เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในขณะนี้ค่ะ แม่แตงโมนะคะ ลั่นกลางรายการเตือนแอนนาให้อยู่นิ่งๆ ถ้าไม่อยากมีเรื่อง ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณแตงโมนิดาด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ